สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนสวัสดีผู้ปกครองที่ได้ดูแลนักเรียนเป็นอย่างดี กลับมาเจออีกครั้งกับครูมะเช่นเดียวกันกับรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ในเรื่องของ โจทย์ปัญหาการบวกและก็โจทย์ปัญหา การลบ นะ ฉะนั้นเราจะอ่านโจทย์ให้ดีนะครับเราจะอ่านโจทย์ และเราก็จะจับ keyword จากจุดสำคัญที่โจทย์เขาถามนะครับที่โจทย์เขาบอกนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ ตัวอย่างจะมีอยู่ว่า อานัสนำเชือกยาว ยี่สิบ เมตร สามสิบสาม เซนติเมตร นำไปต่อ กับเชือกอ้น อ้นอยู่ชื่อคนนะครับ นะ ยาว สิบ เมตร สิบสอง เซนติเมตรเมื่อต่อกันแล้วเชือกมีความยาวทั้งหมดเท่าไหร่ keyword สำคัญอยู่ตรงไหนบ้าง โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามบอกว่าเมื่อต่อกันแล้ว นะเชือก นะ มีความยาว ทั้งหมดเท่าไหร่ ใช่ไหม อ่า นี่ครับเชือกมีความยาวทั้งหมดเท่าไหร่ นะครับเมื่อต่อกันแล้ว ต่อจากไหนครับต่อจากไหนโจทย์เขาบอกว่า อานัสนำเชือกที่มีความยาว เท่าไหร่ครับ นะ ฉะนั้นอันนี้โจทย์เขาถามใช่ไหมนี่โจทย์เขาถามถูกต้องแล้วใช่ไหมอ่า ส่วนโจทย์เขาบอกนะครับเชือกมีความยาว ยี่สิบ เมตร สามสิบสาม เซนติเมตรใช่ไหม แล้วก็นำไปต่อนำไปต่อตรงนี้ก็คือ keyword สำคัญเช่นเดียวกัน นะ นำไปต่อ กับเชือกอ้นนะครับ ที่มีความยาว นะที่มีความยาวเท่าไหร่ครับสิบ เมตร สิบสอง เซนติเมตร ใช่ไหม อ่านี่โจทย์เขาบอกนะครับเมื่อบอกว่า เมื่อนำไปต่อฉะนั้น คำว่าต่อ เป็นยังไงครับ คือ เราต้องจับประเด็นว่าเมื่ออะไรแล้วทำยังไงก็แล้วแต่คำอะไรทำยังไงก็แล้วแต่ เมื่อมันมีการเพิ่มขึ้น ก็คือ การบวกนะครับก็คือการบวก นะแต่ถ้ามันมีการลดลง นะครับ ก็จะเป็นการลบ นะครับนะอ่าตอนนี้ก่อนที่เราจะไปสู่การคูณนะครับเราจะเอาการบวกการลบให้แม่นยำก่อนนะครับนะอ่าฉะนั้นโจทย์เขาบอกนะครับนะเพราะว่าอานัสนำเชือกยาว ยี่สิบ เมตร สามสิบสาม เซนติเมตรนำไปต่อกับเชือกอ่าของอ้นใช่ไหมอ่าสิบ อ่าความยาว สิบ เมตร สิบสอง เซนติเมตรฉะนั้นเราจะไปแสดงวิธีทำยังไง เราก็จะนำเชือกของอานัสใช่ไหมอ่าเราก็จะนำเชือกของอานัสนะจำให้ดีนะ ว่าคุณจะเข้าหน้าใหม่ เชือกของอานัสเท่าไหร่ครับ เชือกของอานัสเมื่อกี้ ยี่สิบ เมตร สามสิบสาม เซนติเมตร ใส่เครื่องหมายบวกนะครับเราจัดประเด็นสำคัญแล้วเมื่อกี้เมื่อนำไปต่อใช่ครับเมื่อนำไปต่อ ต่อแล้วมีความยาวเพิ่มขึ้นคำว่าเพิ่มขึ้นนี่แหละนะครับนำไปต่ออะไรก็แล้วแต่นะครับนะก็จะมีการเพิ่มขึ้นเมื่อมีการเพิ่มขึ้นนั่นแหละคือ อ่าประโยชน์ ของการ บวกนะครับนะ ต่อกับใครครับต่อของเชือกของอ้น นะต่อเชือกของอ้น นะครับ สิบ เมตร สิบสอง เซนติเมตรใช่ไหมลูกนะ เราก็มาทำการบวกถูกขอเปลี่ยนสีนะครับคำตอบจะเป็นสีอะไรดีลูกสีน้ำเงินละกันนะ เราก็มาทำการบวกทีละตัว นะ สองไอ้สามบวกสองก็จะได้ ห้า นะครับ แล้วก็สามบวกหนึ่งก็จะได้ สี่ เซนติเมตรเราได้เรารู้แล้วว่าเซนติเมตรจะอยู่ที่ สี่สิบห้าเซนติเมตรต่อไปเราไปดูฝั่งเมตรต่อนะครับศูนย์บวกศูนย์ก็จะได้ศูนย์ สองบวกหนึ่งก็จะได้ สามเนี่ย เวลาเรียนคณิตนะถ้าเราเข้าใจปุ๊บ เราจะทำได้มันต้องใช้การคำนวณนะ อ่าต้องใช้การคำนวณฉะนั้นตรงนี้คณิตเนี่ยต้อง ฝึกฝนด้วยตัวเองแต่ถ้าเรา ไม่ได้ฝึกฝนด้วยตัวเองนะครับก็จะลำบากนะครับนะอ่า ฉะนั้นเราจะนำเท่าไหร่ครับนี่ครับ นะคำตอบเราก็จะได้แล้ว นะเมตรก็จะเป็นเท่าไหร่ครับสามสิบเมตร สี่สิบห้าเซนติเมตรฉะนั้น ต่ออบตอบเชือกมีความยาวทั้งหมดเท่าไหร่ใช่ไหมเชือกมีความยาวอยู่ที่ สามสิบ เมตร สี่สิบ ห้า เซนติเมตร อ่า พอเข้าใจไหมลูกนะพอเข้าใจไหมครับอ่าอ่านะค่อยๆอ่านนะครับไม่ต้องรีบนะอ่าอยู่บ้านครูให้เวลาเยอะมากนะครับนะ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวครูจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ฝึกไปทำด้วยตัวเอง นะครับ อ่าหน้านี้ยังมียังมีอ่า จุดถามจุดบอกให้มานะครับ ก็ไม่ยากนะหนึ่งร้อยสิบห้านะลูก แล้วก็เปิดหน้าที่หนึ่งร้อยสิบหก นะครับนะ ก็อันนี้จะมีอ่ารูปภาพในแสดงระยะทางอะไรแบบนี้นะครับ ก็ หน้าที่สิบเจ็ดนะโอเคไหมครับนะอ่าไม่ยากมาก ที่ตรงคำว่าแสดงวิธีทำนักเรียนไม่ต้องมาใส่ จุดถาม จุดบอกนะครับแสดงวิธีทำเลยนะครับนะอ่าอาจจะกำหนดด้านบน เป็นเมตรเป็นเซนติเมตรอะไรก็ว่าไปหรือว่าอ่านะครับ โอเคนะครับ อ่า อันนี้ให้นักเรียนพยายาม แยกสักนิดหนึ่งนะเมื่อไรเกินร้อยปุ๊บร้อยเราเอาตัวหลักร้อยไปใส่ในเมตรนะครับ ที่อยู่ในหลักสิบเราก็ไปใส่ในเซนติเมตรนะครับนะโอเค สำหรับวันนี้ครูมะก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีสวัสดีครับครูมะครับ